ครบรอบ 65 ปีของวชในปีนี้นะคะ ซึ่ง ทางวชก็จะมีกิจกรรมไปจนถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2567 นี้นะคะ ในประเด็นเรื่องของด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ทางวชเนี่ยเราได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการปฏิรูประบบวิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะคะ จนถึงปัจจุบันที่เราได้มีบทบาทในเรื่องของการเป็นหน่วยบริหารจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมของประเทศนะคะ วชก็ยังคงให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็สนับสนุนการดำเนินงานในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องด้วยว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะคะ หรือ ประเทศใดประเทศหนึ่งที่จะมาร่วมกันแก้ปัญหาเป็นเรื่องของทุกคนนะคะที่จะร่วมกันในการ ดูแลในเรื่องของการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในทุกๆปีที่เราเห็นนะคะ มีการบริหารจัดการที่ปกป้องและก็ฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างยั่งยืนนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะทางวชก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการเสวนาในวันนี้นะคะ
ครับมองกล้องตรงกลางนะครับ ตามสัญญาณได้เลยครับ ครับขอบพระคุณครับเยี่ยมเลยครับ วันนี้เราจะได้นำองค์ความรู้ นวัตกรรมและงานวิจัยเหล่านี้นะครับ ไปแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
วันนี้ฐานทรัพยากรพวกนี้ถูกดึงขึ้นมา เพื่อจะเป็นต้นทุนที่สำคัญในการช่วยกันจัดการกับปัญหาที่เราบอกว่า climate change นะคะว่ามี keyword อยู่สองคำ nature based solution biodiversity แล้วก็ climate change ก็จะวิ่งกันอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำไมถึงสำคัญ แล้วบอกว่าทำไมมันถึงเป็นโอกาสของประเทศไทย นะคะ เลยกว่ามันจะมาเป็น climate change มันมีคำว่า global warming วันที่เราทำงานได้รับทุนสนับสนุนจากวช เราแค่มองว่า global warming ส่งผลกระทบกับฐานทรัพยากรที่เราสนใจอย่างไร นั่นเลย นั่นคือเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว ทำงานวิจัยเกี่ยวกับสาหร่ายหญ้าทะเลอยู่ อุณหภูมิที่สูงขึ้นส่งผลกระทบยังไงกับทรัพยากรที่เราสนใจ Nature Based Solution เป็นคอนเซ็ปต์ใหญ่เมื่อกี้ ที่ทางผอ.บอกว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ถูกใช้คุยกันในเวทีนานาชาติ ถูก adopt แล้วในหลากหลายประเทศ ว่ามันมีความสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์อันนี้ร่วมกันก่อนนะเพื่อที่จะไปช่วยตอบโจทย์ NDC ให้กับประเทศ วันนี้ก็เลยมองว่าจิ๊กซอว์ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้คือสวยงามมาก ที่เราจะมุ่งเป้าด้วยกันน่าจะเป็นโจทย์ของวช ที่จะช่วยกันกางจิ๊กซอว์มา มีใครทำอะไรอยู่ตรงไหน แล้วมี goal ร่วมกันว่า NBS น่าจะต้องไปอยู่ใน NDC ให้ได้ นะคะ Nature Based Solution จะอยู่ sector ไหนบ้าง Agriculture น่าจะมา Land use แน่นอนอยู่แล้ว ถอยกลับมาในบริบท
จากยังไงนะ อย่างเช่นอาจารย์สาธิตอาจารย์คุณพิภพก็ทำเรื่องป่าไม้ทำเรื่องเกษตรมาเยอะแยะแล้วมันอยู่ดีๆมันมี concept เรื่อง nature based solution แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเราได้ทำเป็น nature based solution ที่อาจารย์นันชดาบอกว่ามันแปลกประมาณนั้นนะครับอันนั้นก็ เราเข้าใจกันแล้วนะครับว่ามันต้องเหมือนกับคิดใหม่หน่อยนะครับ on top กับสิ่งที่เรามันมีอยู่นะครับให้ครบองค์นะครับนั่นก็เป็นประเด็นที่ ได้เรียนรู้นะครับอันต่อไปก็คือเราก็จะได้เห็นว่าพอเราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่า NBS มันเป็น concept ใหญ่มาก เราต้องมาคิดเหมือนกับแปลนิดนึงอะครับ แปลให้มันเข้ากับบริบทของแต่ละ
มันพัฒนาไปเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรตายตัว หน้าที่ของเราก็เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็อาจจะถามตัวเองว่ามันใช่ไม่ใช่ มันเหมาะกับประเทศไทยหรือเปล่า เราไม่จำเป็นจะต้องไป adopt ทุกคอนเซ็ปต์มานะคะ ให้เกิด awareness แล้วบอกว่ามันใช่ไม่ใช่ คราวนี้มาดู blue carbon ค่ะ ตัวเองได้ยินคำว่า blue carbon ตอนปี 2010 ที่ตัวเองจัดงานประชุมหญ้าทะเลโลก ตอนนั้นเรา host ที่ภูเก็ตกับที่ตรังเป็นความท้าทายมากเลยนะคะ เมื่อ 2010 อันนี้กี่ปีมาละ14 ปีนะคะ ครั้งแรกเลยได้ยิน แล้วก็ในวงนั้นเขาก็คุยกันเฮ้ย blue carbon น่าสนใจเรื่องนี้มีความสำคัญและจำเป็น ก็อ่านหนังสือค่ะ นักวิจัยอย่างเราเริ่มต้น literature review สำคัญมาก ก็ไปอ่านหนังสือ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันเรื่องของ blue carbon
ต้นทุนนะเท่าเดิมก็ได้แต่ให้มันมีค่ามากขึ้น นะครับ ปรับตัวสร้างความยืดหยุ่นกับการแปลสร้างภูมิอากาศ adaptation กับ resilience วิธีที่ถูกเงินที่สุดนะครับ ได้ผลมากที่สุดคือ ปรับปรุงพันธุ์คัดเลือกพันธุ์ นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ลดการปลดปล่อยเพิ่มการตรึงก๊าซเรือนกระจก mitigation เดี๋ยวเราจะประหลาดใจครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเกษตรตรึง CO2 ตรึง greenhouse gas ให้เรามากขนาดไหน ในภาพรวมของ climate smart agriculture เนี่ยกว้างขวางกว่า smart farming นะครับ smart farming เนี่ยเขาดูข้อ 1 กับข้อ 2 ข้อ3เราเติมเข้ามานะครับ เพราะว่าจริงๆมันมีประโยชน์ แก่ประเทศไทยแก่โลกนี้ในภาพรวม ตัวอย่างของ nature based solution ในการเกษตร
สมบูรณ์อะไรไม่ได้ แล้วแน่นอนค่ะอาจารย์ในเรื่องของการกักเก็บคาร์บอนเนาะก็จะมานะคะจากในส่วนของป่าไม้ที่สมบูรณ์ตรงนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ประเมินส่วนที่มันเป็น gap ตรงนั้นอยู่นะคะ แต่ว่ามันมีแน่นอนนะคะ หรือหากป่าเรานะคะ ยังสมบูรณ์ไม่เพียงพอ เราทำยังไง เรามีการฟื้นฟู เราใช้เรื่องของการจัดการเข้ามานะคะ ป่าในที่นี้อาจจะเป็นป่าบกก็ได้นะคะ เรามีวิธีการในการจัดการที่หลากหลาย เพื่อที่จะทำให้ป่าของเราสมบูรณ์ แล้วก็กลับไปให้นิเวศบริการเหมือนกับป่าที่สมบูรณ์อื่นๆ และสุดท้ายกลุ่มสุดท้าย ถ้าเรายังไม่มีป่า เราต้องหาพื้นที่ที่จะไปเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายที่สุดเนาะในข้อ3ก็คือพื้นที่ตรงไหนเพราะว่าพื้นที่เดี๋ยวอาจารย์คุณบอกว่ามันก็ต้องเอาไปใช้การเกษตรนะคะ เกษตรสำคัญนะคะเป็นเรื่องของอาหารนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นกรอบตรงนี้ค่ะ มันก็เลยมีลักษณะของกลุ่มใหญ่ๆของการทำงานที่ไม่ได้มันเป็น threat ที่ทำให้ป่าเรามันไม่สมบูรณ์อย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ Land use change เป็นประเด็นสำคัญเลยประเด็นนี้นะคะ Land use change ไม่ได้ทำลายแค่เรื่องของปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ land use change ก็คือมันทำให้นิเวศบริการสูญเสียไปด้วย ไม่แน่ใจว่าถ้ามองเห็นภาพที่อยู่ทางซ้ายมืออันนี้ล่าสุดที่
เดือนนะคะเราตั้งมาเมื่อวันที่ 18 สิงหานะคะจริงๆแล้วถึงจะเป็นกรมใหม่แต่เป็นงานเดิมที่ทางสผ.สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการอยู่ แล้วก็มีการดึงเอากลุ่มงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ climate change จากที่ทางสผ.เดิมนะคะเอามาเป็นกรมใหม่คือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยมีการเปลี่ยนชื่อกรมจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะมาเป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมซึ่งก็จะมีงานเดิมของทางด้านการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยบวกกับงานใหม่นะคะเรื่องของ climate change เข้าไปรวมกันด้วยก็เลยจะทำให้งานเรื่องของ climate change เนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจากเดิมที่อาจจะเป็นงานในเชิงนโยบายเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็นอกจากเป็นงานนโยบายแล้วเนี่ยงานส่งเสริมนะคะงานให้ความสำคัญกับชุมชนเนี่ยก็เป็นอีกงานหนึ่งที่สำคัญแล้วก็มีการ integrate งานร่วมกันในนั้นอยู่ด้วยค่ะ
ก็สำหรับเรื่องเวลาอาจารย์อำนาจไม่ต้องกังวลนะคะ เราได้มีการ offset เหมือนกับ offset คาร์บอนเครดิตยังไงไม่ทราบนะคะเราจะมีการ offset เวลากันนะคะ ได้เป็นเวลาตามที่ท่านอาจารย์อำนาจได้วางแผนเอาไว้นะคะก่อนอื่นต้องขอเรียนก่อนว่าถ้าเกิดมองในเรื่องของประเทศไทยนะคะ เราก็ได้เป็นหนึ่งในภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นหนึ่งในเกือบ 200 ประเทศ ที่ได้เป็นหนึ่งในภาคีนั้น อย่างที่ท่านอาจารย์ อัญชนาได้มีการพูดตอนแรกๆนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยตอนที่เราได้มีไปเป็นสมาชิกไปเป็นหนึ่งในภาคีนั้นอาจจะได้มีการพูดถึงในเรื่องของว่าเอ๊ะทำยังไงถึงว่าจะได้มีการรักษาความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยไม่ให้ส่งผลกระทบกับเรื่องของการผลิตอาหารนะคะทำยังไงถึงจะให้ในเรื่องของการเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน แล้วก็เรื่องของ โลกร้อนเนี่ยไม่ส่งผลกระทบกับเรื่องของการผลิตอาหารอันนั้นเป็นช่วงแรกๆที่มีการพูดถึง ช่วงต่อมาก็ได้มีการพูดถึงมากยิ่งขึ้นว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาได้มีการลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ทำยังไงถึงจะให้มีการมาสนับสนุน